เช้าแล้วคุณนึกถึงอะไร หมอนใบใหญ่ผ้าห่มกองโต หรือเลคเชอร์ทำไม่ทันไม่เป็นไร เดินออกไปสนามใหญ่ๆมีงานบุญรออยู่ เช้าแล้วคุณนึกถึงอะไร หมอนใบใหญ่ผ้าห่มกองโต หรือเลคเชอร์ทำไม่ทันไม่เป็นไร เดินออกไปสนามใหญ่ๆมีงานบุญรออยู่ ไปเถอะจ้ะไปสิจ้ะไปเถอะไปเถอะไป ไปตักบาตรบุญใหญ่ๆคนละชิ้นละอันบรรจงใส่บาตรก็พูนบาตรก็เต็มแสนดีใจ
จีวรสว่างไสว
สวยงามจับใจ
ยามพระมารับบาตรเรา
ไปเถอะจ้ะไปสิจ้ะไปเถอะไปเถอะไป ไปตักบาตรบุญใหญ่ๆคนละชิ้นละอันบรรจงใส่บาตรก็พูนบาตรก็เต็มแสนดีใจ
จีวรสว่างไสว
สวยงามจับใจ
ยามพระมารับบาตรเรา เราปรองดองรวมใจ
เห็นเยาวชนไทยใจแสนงาม โลกจะมีสุขสันต์ศาสนางดงามรุ่งเรืองสืบไป
ในตอนเช้าๆเวลานอนอยู่ในหอพักเนี่ยนะครับ ก็มักจะได้ยินเสียงของพวกชมรมพุทธเนี่ยมาเชิญชวนไปตักบาตรตั้งแต่เช้าเลยทีเดียว
การตักบาตรดีนะ เพราะเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำทาน
อืมใช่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 ไม่เพียงการตักบาตรเท่านั้นนะครับ เรายังจะต้องช่วยกันรักษาศีลให้เป็นปกติ เพื่อที่ว่าวันนั้นทั้งวันเราจะได้บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและก็ใจเลยทีเดียว
แล้วก่อนนอนนะ เราก็ควรสวดมนต์นั่งสมาธิระลึกถึงบุญใสๆที่เราได้ทำมาทั้งวัน
เอ ว่าแล้วเราก็น่าจะไปตักบาตรเลยดีไหมไป
จริงไปกันเถอะ
เช้าแล้วคุณนึกถึงอะไร หมอนใบใหญ่ผ้าห่มกองโต หรือเลคเชอร์ทำไม่ทันไม่เป็นไร เดินออกไปสนามใหญ่ๆมีงานบุญรออยู่ เช้าแล้วคุณนึกถึงอะไร หมอนใบใหญ่ผ้าห่มกองโต หรือเลคเชอร์ทำไม่ทันไม่เป็นไร เดินออกไปสนามใหญ่ๆมีงานบุญรออยู่ ไปเถอะจ้าไปสิจ้าไปเถอะไปเถอะไป ไปตักบาตรบุญใหญ่ๆคนละชิ้นละอันบรรจงใส่บาตรก็พูนบาตรก็เต็มแสนดีใจ จีวรสว่างสวย สวยงามจับใจ ยามพระมารับบาตรเรา ไปเถอะจ้าไปสิจ้าไปเถอะไปเถอะไป ไปตักบาตรบุญใหญ่ๆคนละชิ้นละอันบรรจงใส่บาตรก็พูนบาตรก็เต็มแสนดีใจ จีวรสว่างสวย สวยงามจับใจ ยามพระมารับบาตรเรา
เหมือนดังเมฆที่ล่องลอยลิบไกลกลางฟ้าคราม ยามนี้สุขเกินฝัน ดังนกโผบิน เริงร่าท้าทายตะวัน เพราะเรามันประคองใจ ไว้ในทางสายกลาง ทางที่สุดแห่งธรรม สุขในศูนย์กลางชุ่มช่ำล้ำด้วยดวงบุญเต็มเปี่ยมอยู่ในใจ ขอเธอมันประคองใจ ใสเย็นในศูนย์กลาง วางให้แผ่วแผ่วไว้ ให้ใจละไม ไหลรื่นชื่นอยู่ในกลางพระธรรมที่สดใส เหมือนดังเมฆที่ล่องลอยลิบไกลกลางฟ้าคราม ยามนี้สุขเกินฝัน ดังนกโผบิน เริงร่าท้าทายตะวัน เพราะเรามันประคองใจ ไว้ใน ทางสายกลาง ทางที่สุดแห่งธรรม สุขในศูนย์กลางชุ่มช่ำล้างด้วยดวงบุญเต็มเปี่ยมอยู่ในใจ ขอเธอมันประคองใจ ใสเย็นในศูนย์กลาง วางให้แผ่วแผ่วไว้ ให้ใจละไม ไหลรื่นชื่นอยู่ในกลางพระธรรมที่สดใสให้วันและคืนชื่นบานและสดใสชื่นอยู่ในกลางพระธรรมที่สดใส
ก่อนที่ยามที่ว่าจะมาพบกัน นี่คือเสียงสัญญาณจะคอยย้ำเตือน ให้เรา เตรียมใจ ให้ละมุนละไม รับกับฟ้าวันใหม่ที่จะมาเยือน น้อมนำดวงธรรมสดใส แผ่วแผ่วสุขใจได้เหมือน ดวงนี้เป็นเช่นดังเพื่อน อย่าให้เลือนจากกลางกาย ยิ่งดูยิ่งใสยิ่งสว่าง ศูนย์กลางชุ่มชื่นสบายสูดลม หายใจ สุดที่ศูนย์กลางกายให้ถึงดวงตะวันใส ก่อนที่ยามที่ว่าจะมาพบกัน นี่คือเสียงสัญญาณจะคอยย้ำเตือน ให้เรา เตรียมใจ ให้ละมุนละ ไหม รับกับฟ้าวันใหม่ที่จะมาเยือน น้อมนำดวงธรรมสดใส แผ่วแผ่วสุขใจได้เหมือน ดวงนี้เป็นเช่นดังเพื่อน อย่าให้เลือนจากกลางกาย ยิ่งดูยิ่งใสยิ่งสว่าง ศูนย์กลางชุ่มชื่นสบาย สูดลม หายใจ สุดที่ศูนย์กลางกายให้ถึงดวงตะวันใส สว่างพร้อมกันกับดวงตะวันฉายสว่างนิรันดร์ยิ่งกว่าดวงตะวัน
ในกาลครั้งหนึ่ง มีเรื่องเหลือเชื่ออย่างน้อยก็สองครั้งบังเกิดขึ้น ครั้งแรกก็คือ สมัยหนึ่ง เกิดทุพภิกขภัย ข้าวยากหมากแพง แผ่นดินแตกระแหงเพราะฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เกิดความเดือดร้อนไปทั่ว เศรษฐกิจตกต่ำยิ่งกว่าปัจจุบันหลายเท่า แต่มีบุคคลท่านหนึ่ง ได้สละอาหารมื้อสุดท้ายของชีวิตตน เพื่อมาต่อชีวิตให้กับบุคคลอีกท่านหนึ่ง ความเหลือเชื่อครั้งที่สองก็คือ ผลบุญนั้นได้ส่งผลให้ท่านได้มาเป็นมหาเศรษฐี มีสมบัติมากมายสุดคณานับจนตักไม่พร่อง ไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นความจริง
เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่สมัยหนึ่งเกิดทุกพิกภัย ยากไร้ทั่วทั้งแผ่นดิน
เมื่อเศรษฐกิจก็ตกต่ำ ต่ำกว่านี้หลายเท่า มีครอบครัวหนึ่งนั้นเอา ข้าวเปลือกเคล้าเข้ากับโคลน ฉาบทา ฝาเรือนทั่วบ้าน ดังวิมานทิพย์เยา ตื่นแต่เช้าก็เอาข้าวเปลือกเคล้าโคลนแช่ทารา ปั๊มโป๊กปึกปึกโป๊กปึกปึกปึก ปึกปึก ตำข้าวเปลือกเลือกเอาแต่เมล็ดข้าว หุงเพื่อกินตอนเช้า ตำโป๊กปึกปึกโป๊กปึกปึกปึก ปึกปึก ตำข้าวเปลือกเลือกเอาแต่เมล็ดข้าว หุงเพื่อกินตอนเช้าเลี้ยงชีวิตของตนเอง จนเหลือมือสุดท้ายก่อนสายพระบิณฑบาต ตัดสินใจเด็ดขาด ใส่บาตรพระทันที เพราะถูกเนื้อนาบุญ บุญคำจุนรวยทรัพย์ทุกชาติทรัพย์ไม่เคยพินาศด้วยอำนาจภัยใดๆ เพราะถูกเนื้อนาบุญ บุญคำจุนรวยทรัพย์ทุกชาติทรัพย์ไม่เคยพินาศด้วยอำนาจภัยใดๆชาติสุดท้ายเกิดมา ชื่อว่าเมธกะเศรษฐี ท่านมีสมบัติมากมายตักจนตายทรัพย์ไม่เคยพร่องเลย เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่ เหลือเชื่อ แต่จริง